โอ้ย ตีสี่ครึ่งแล้ว ไปละ เอ้ย อึส เดี๋ยวขอขอเดี๋ยวขอไปอาบน้ำล้างหน้า เราเจอกัน อ่ะ ตอนนี้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้ สดชื่น เดี๋ยวก่อนที่จะแต่งหน้าเนาะ เราก็ต้องมีตัวช่วย มาดามตวงก็เลือกใช้นี่เลย เคลลี่เซรั่ม แบบนี้นะคะ เพราะว่าเจ้าซองเล็กๆหนึ่งซองเนี่ยมันช่วยให้เราเนี่ยแต่งหน้าแล้วก็ผิวตึงเรียบเนียนอยู่ได้ตลอดวันเลย ใช้ง่ายๆแบบนี้ก็คือแค่ฉีกซอง เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็แค่ประมาณแต้มเอาไว้ก่อน เกลี่ยให้ทั่วแบบนี้ เฉพาะตัวบริเวณใต้ตาตรงเนี้ย หางตาร่องน้ำหมากเนี่ย ซึมไว ลดริ้วรอยเหมาะมากๆเลยสำหรับหน้ามาดาม มันจะตึงอะไรกันขนาดนี้ ไม่ใช่หูตึง หน้าตึง หลังจากเซรั่มแล้ว เดี๋ยวเราเจอแดด ทั้งแสงจากแสงไฟนีออนอะไรต่างๆเนี่ย มันมีทั้ง ยู วี บี แล้วก็ ยู วี เอ เพราะนั้นเนี่ยกันแดดอีกอันนึง หน้าไม่วอกแล้วก็ซึมเร็ว ไม่ทิ้งความมันไว้บนหน้า ก็แต่งหน้าได้ตามปกติ มา เราก็จะมีครีมรองพื้น เป็นไง รองพื้นแหละ ทาแป้ง ทาแป้งแล้ว แต่งตาต่อ ตาเสร็จ ทาคิ้ว เสริมดั้ง เสริมดั้ง เราก็ต้องมีตัวไฮไลท์ เสริมดั้ง ทาแก้มหน่อย ดัดขนตา แล้วก็อายไลเนอร์ ข้างล่างด้วย ไม่ต้องเน้นมากแล้ว เอาไถๆนิดหน่อยพอ วันนี้ออกกอง อยากต้องการให้มันตาดูโตๆหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็ติดขนตา ลิปสติกต่อ เดี๋ยวไปไดผมอีกนิดนึงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมลุยวันนี้ พร้อมที่จะออกเดินทางจากบ้านแล้ว อีกกองมันรอกันอยู่ข้างล่างแล้ว ไปกัน เข้าลิฟต์ก่อนนะ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยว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 จับจับก่อน
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
ต้องตอนนี้ต้องหัดถ่าย vlog ใช่ไหม vlog เออ
ถ่ายเอง ถ่ายเองด้วยแต่งหน้าสวยเชียว
เป็นไงล่ะ พร้อม
พร้อมมาก
ตอนนี้ฟ้ามันยังไม่ค่อยสว่างเลยเนี่ย ดูท้องฟ้าเห็นไหมเนี่ย ท้องฟ้า โอ้โห ยังมืดตื้อๆเนี่ย เป็นไง
มา
หน้าสวยไหมวันนี้
สวยหนูถ่ายให้ไหม
เอาไปไป
เออแต่หน้าแม่สวยขึ้นนะเนี่ย
อืมเป็นไง
ไปทำอะไรมา
ทำอะไรเหรอ มีตัวช่วยนิดนึงอ่ะ วันนี้ก็จะเอาไปฝากคนที่กองด้วย พอดีว่าน้องเขาถามมา นี่ไง พกเหน็บกระเป๋าไว้ เคลลี่เซรั่ม คือมันดีมากเลยนะ ตอนเช้าใช่ป่ะ เราก็ทา เฮ้ยแบบพวกจุดต่างๆแบบที่มันดูแห้งๆอ่ะ มันจะชุ่มแล้วก็ผิวฟูทันทีเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็ลองแล้วว่าถ้าสมมติเราทาตอนเช้าใช่ไหมเราแต่งหน้านะ โอ้โห เครื่องสำอางนี่มันคือติดทั้งวัน
จริงเปล่า
เออเนี่ย ไปให้น้องเขาใช้ด้วย วันนั้นบอกเขาไว้ละ ไปไปไปขึ้นรถไปเถอะ ป่านนี้เดี๋ยวเขาจะสาย ทุกคนพร้อม ออกเดินทาง เราจะไปสตูดิโอกันแหละ ก็ตอนนี้เราก็ถึงที่สตูดิโอแล้วนะคะ
กี่โมง
ตอนนี้เป็นเวลา หกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที สวัสดีค่ะ มาแล้ว
สวัสดีค่ะมาดาม
สวัสดีค่ะ นี่นี่นี่
สวัสดีค่ะยังไง
เดี๋ยววันนี้เอาเซรั่มมาฝาก
เซรั่มอะไรมาดาม
เคลลี่ค่ะ นี่เคลลี่ เอามาฝากที่น้องหมูบอกว่ามีปัญหาหน้าแห้ง
ใช่เพราะว่านอนดึกทุกวันเลย
ก็คือ ใช่ถ้าสมมติว่าตอนเช้าใช่ไหม คือล้างหน้าอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย
อือหือ
ก็ซับหน้าให้แห้งเสร็จแล้วก็อันนี้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งซอง ก็ทาให้ทั่วๆนะ
หนึ่งครั้งต่อวัน
ถ้าสมมติวันไหนเนี่ยที่พี่แบบออกกองแบบที่เจอแดดเจออะไรเงี้ยแล้วหน้าใช้หน้างานหนักมากเงี้ยตอนกลางคืนก่อนนอนก็อีกหนึ่งซอง
ค่ะ อีกหนึ่งซองอ๋อ
อ่ะเอาไปเลยเคลลี่เอาไปให้สามซอง
อุ้ย ขอบคุณค่ะเดี๋ยวลองใช้ดูนะคะ
ลองใช้ดู หน้าเป็นไงบ้างหน้าฉัน
เครื่องสำอางยังอยู่ครบทุกอย่างตอนนี้กี่โมงแล้วแม่
ตอนนี้เวลา แปดโมงสี่สิบห้า
โอเคไปทำงานกันค่ะ
ไปไปทำงานกัน มาออกกองก็ต้องตรวจงานด้วยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินเล่น ทั่วกองนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันอยู่ ตอนนี้เขากำลัง ถ่าย food shot เป็นเมนู breakfast นะคะ ของเรา แล้วก็ เดี๋ยวพาไปหาตากล้องหุ่นดีของเรา นี่ตากล้องเขาเขาจะมีที่พักเขาตรงนี้ ฮะรีบลุกเลยเหรอ อันนี้คือ คุณเอิร์ธไปไหนคุณเอิร์ธต้องถ่ายไกลๆคุณเอิร์ธจะดูผอมหน่อย อ่างานงานแกหนักนะ
มีเตียงส่วนตัว ทำถ่ายเสร็จก็มานอน
พกพกเตียงมาเหรอ ไปอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่ให้ดูเลย สวยไหมล่ะ อันนี้ก็จะเป็น น้องปักน้องปักจะเป็นผู้ช่วยในการเตรียมทุกสิ่ง สำหรับเมนูวันนี้นะคะ แล้วก็คนนี้ ช่างกล้อง ฮะช่างกล้องของเขาสวัสดีครับ ฮัลโหล พักผ่อนอยู่ไม่ต้องไม่ต้องพนมมือเขาไม่ใช่พระ อันนี้ก็จะมี มุมเตียงอีกนะคะ ตอนนี้ขอเวลาเบรกเพื่อที่จะไปเตรียมเมนูต่อไปแล้วก็กินข้าวด้วยเดี๋ยวกองเขาจะรอวันนี้เราต้องถ่ายอีกยาวๆก่อนที่แสงจะหมดนะคะบายก่อน และนี่ค่ะเวลานี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะคะเมื่อเช้าเนี้ยลุกขึ้นตื่นอาบน้ำแล้วก็แต่งหน้าตั้งแต่ ตีสี่ครึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้คือน็อกรอบไปแล้วก็ประมาณสิบสองชั่วโมงนะคะที่หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จแล้วเป็นไงล่ะหน้าก็ยังเป็นอย่างนี้ใช่ไหมต้องบอกเลยว่ามาดามมั่นใจมากๆนะคะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยตัวที่ช่วยได้มากๆเลยแล้วก็อยากบอกต่อเนี่ยก็คือตัวเคลลี่เซรั่มนะคะทาปั๊บเนี่ยมันซึมปุ๊บแล้วก็แต่งหน้าเนี่ยก็ติดจนถึงเวลานี้เป็นเวลาสิบสองชั่วโมงดูซิแป้งไม่แตกไม่มีร่องเรื่องอะไรเลยหน้าก็ยังเนียนใสกิ๊บแหม แล้วก็เดี๋ยว กินขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วจะกลับบ้านแล้ว ขอบคุณนะคะเคลลี่เซรั่มที่มาดามตวงมั่นใจมากๆค่ะแล้วก็เห็นไหมปิ๊งปังสดชื่นค่ะ บาย